สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพิมจะออกไปเที่ยวนะคะไปเที่ยวสวนสัตว์ไปเที่ยวอควาเรียมนะคะแล้วก็จะไปเดินเอาท์เลทด้วยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยพิมก็เลยกะว่าจะต้องไปโดนแดดจะต้องไปเหงื่อออกจะต้องไปโทรมเต็มที่เลยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะแต่งหน้าแบบบางๆนะคะแล้วก็ออกแนวหวานๆนิดนึงนะคะซึ่งปกติพิมจะไม่ค่อยได้แต่งสไตล์นี้นะคะแล้วก็ใส่หมวกไปด้วยเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนแดดมากเกินไปนะคะสิ่งที่พิเศษสำหรับลุคนี้เนี่ยก็คือเราจะดัดขนตาให้แบบว่ามันดูแบบว่านะ ทาตานิดเดียวแต่แบบให้ดูตามีวิบๆอะไรบ้างนะคะแต่จะไม่ติดขนตาเพราะว่าถ้าเหงื่อออกมากๆบางทีเป็นไปได้นะคะที่ขนตามันจะหลุดแล้วก็พิมพ์ใช้ glitter นะคะอายไลเนอร์ glitter ทาที่ขอบตาล่างทั้งสองข้างเพราะฉะนั้นเวลาเดินไปไหนมันจะดูวิบแวบวิบแวบนะคะเอ๊ะดูสวยแบบแปลกๆ <laughs> ถ้าเกิดอยากทราบว่าลุคนี้พิมพ์แต่งยังไงบ้างนะคะติดตามชมได้เลยค่ะเริ่มต้นขั้นแรกด้วยการลง primer นะคะพิมพ์ใช้เป็น primer แบบที่เป็นเนื้อแบบนี้ค่ะ ใสๆนะคะแบบว่าไม่มีสีแล้วก็เป็นเนื้อออกคล้ายๆซิลิโคนนิดๆนะคะลงเฉพาะจุดที่พิมพ์ต้องการอย่างเช่นตรงช่วงกึ่งกลางของใบหน้านะคะ ความรู้สึกที่ได้จากการลงเจ้า primer แบบนี้เนี่ยคือมันจะรู้สึกลื่นๆนะคะรู้สึกว่าผิวของเราเนี่ยเรียบเนียนมากขึ้นเพราะว่า primer ชนิดนี้เนี่ยมันจะช่วยปรับสภาพสภาพ พื้นผิวของผิวนะคะให้รู้สึกว่าเรียบมากขึ้นเวลาที่เราลงเครื่องสำอางอื่นๆเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่ามันเรียบเนียนมากขึ้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะพิมจะลงเป็นคอนซีลเลอร์แบบนี้ที่เป็นเนื้อ แบบเหลวๆเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะใช้นิดเดียวไม่ต้องมากพอดีว่าเวลาบางทีมาเที่ยวนะคะเราก็ ออกไปข้างนอกกว่าจะนอนอะไรอย่างนี้ดึกๆบ้างนะคะมันก็จะทำให้แพนด้าที่เรา ระงับการให้อาหาร แล้วก็พยายามไม่เลี้ยงมานะคะกลับออกมาได้อีกเป็นบางครั้งเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเกลี่ยนะคะ ให้บางๆบางที่สุดที่จะเป็นไปได้แต่ก็ยังคงปกปิดนะคะส่วนที่เราต้องการอยู่ค่ะจากนั้นนะคะใช้เป็นเจ้าแบบว่าครีมบรัชแบบนี้นะคะหรือว่าถ้าเกิดคุณไม่มีจะใช้เป็นลิปสติกก็ได้นะคะพิมใช้นิ้ววนๆลงไปให้สีมันติดขึ้นมาบ้างนะคะวิธีที่จะใช้ประเภทครีมบรัชแบบนี้เวลาที่พิมใช้เนี่ยนะคะพิมมักจะแต้มจากข้างในออกมาข้างนอกนะคะเพื่อให้สีที่มันเข้มที่สุดตอนมันติดอยู่บนนิ้วเราเยอะที่สุดเนี่ยค่ะเข้าไปอยู่ที่ด้านในของใบของช่วงแก้มนะคะแล้วค่อยๆใช้นิ้วเนี่ยค่ะกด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  เพื่อให้สีมันกระจายตัวคือมีเป็นสีละเลื่อละเลื่อต้องบอกว่า จุดประสงค์ของการใช้พวกครีมบรัชพวกนี้เนี่ยคือหนึ่งอยากจะให้มันติดแน่นทนนานเพราะมันจะอยู่ใต้แป้งอีกครั้งนะคะคือมันจะถูกแป้งเซ็ตอย่างที่สองก็คือว่าต้องการให้มันเป็นเพียงสีละเลื่อละเลื่อไม่ได้แบบว่าให้มันแบบปึ๊ก แก้มแบบแก้มจุดชมพูจุดแดงแบบกันในการ์ตูนญี่ปุ่นแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ค่อยๆเกลี่ยไปแบบนี้ เติมทีละน้อยนะคะ หลังจากที่ถ้าเกิดเราลงแล้วเนี่ยปรากฏโอ้โหมันเป็นปื้ดเลยทำยังไงแก้ได้ยังไงนะคะ ง่ายมากเลย ถ้าเกิดสมมติคุณลงไปเสร็จแล้วหูพี่คะมันดูแบบว่าเป็นบล็อกเป็นเหลี่ยม วิธีทำก็คือให้เอาใช้นิ้วเนี่ยค่ะค่อยๆตบตรงช่วงที่มันเป็นขอบของบล็อกสีนั่นนะคะ มันก็จะค่อยๆช่วยเกลี่ยออกไป แบบนี้นะคะ ค่อยๆทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ มันก็จะได้ละ แต่พอเกิดว่าคุณเริ่มชินเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยคราวนี้มันก็จะง่ายแล้วค่ะ เดี๋ยวพิมเองก็จะใช้สีนี้เนี่ยนะคะ สีเดียวกันนี้ที่ลงที่แก้มเนี่ยมาลงที่ริมฝีปากด้วยเช่นกัน เพราะอันนี้เป็น convertible หรืออย่างที่บอกถ้าเกิดคุณใช้ลิปสติกลงที่แก้มแน่นอนลิปสติกก็สามารถที่ใช้ทาที่ปากได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะได้สี color coordination ที่ไปด้วยกันได้อย่างดีมากๆเลยค่ะ มาถึงในส่วนของคิ้วนะคะ คิ้วก็จะไม่เติมอะไรมากมายนะคะ จะแบบว่าแค่เติมให้ดูเป็นเส้น ชัดๆเท่านั้นเองนะคะ แต่แบบจะไม่ได้โหใส่สีให้เข้มมากๆ ให้ดูแบบว่าคิ้วไม่มีช่วงที่มันแบบว่าขาดหายอะไรแบบนี้ค่ะ เติมไปประมาณอย่างนี้เองนะคะ ข้างนี้ก็จะทำเหมือนกัน พิมใช้เวลาในการฝึกฝนการเขียนคิ้วยาวนานมากที่สุดนะคะ มากกว่าการแต่งหน้าแต่งส่วนอื่นๆของใบหน้า เพราะพิมรู้สึกว่าคิ้วเป็นอะไรที่แบบยากกว่าพิมจะเขียนได้แบบนี้หรือว่าเขียนเบี้ยวได้แบบนี้ <laughs> ในทุกๆวันนี้ก็ฝึกมานานมากนะคะ ใช้เวลาค่อนข้างเยอะกว่าจะแบบสามารถควบคุม สีที่จำนวนปริมาณสีที่ลงไปแล้วก็เชฟของคิ้วด้วยค่ะ บางทีแบบว่าเรากันเยอะจนเราจะ imagine ไม่ออกเวลาที่เราเขียนแล้วมันจะออกควรจะออกมาแบบรูปทรงแบบไหนนะคะ บางวันก็โก่งมาก บางวันก็โก่งน้อย บางวันเส้นหนาปึ๊กเลยอะไรแบบนี้ค่ะ ก็คือต้องค่อยๆซ้อมไปเรื่อยๆค่ะ ตอนเท่านี้พิมก็พอใจแล้วนะคะกับคิ้วประมาณนี้ค่ะสำหรับดวงตานะคะจะเป็น palette ไหนไปไม่ได้เมื่อใช้ palette ไหนแล้วพิมก็มักจะใช้ palette นั้นนะคะ พิมจะใช้สองสีนะคะ คือสีชมพูกับสีออกนูดๆแบบนี้ให้ดูใกล้ๆนิดนึงเพื่อจะโฟกัสให้เห็นสีชัดเจนนะคะ ใช้สองสีนะคะ อย่างแรกเลยก็คือพิมจะใช้เจ้าสี ครีมครีม ลงให้ทั่วทั้งเปลือกตาไปจนถึงใต้คิ้วเลยนะคะ จากนั้นใช้สีชมพูนะคะลงตาม พิมจะลงเฉพาะตรงช่วงเบ้าตาเท่านั้น ก็เอานิ้วเกลี่ยนะคะ อย่าให้สีมันดูเข้มเกินไป จากนั้นนะคะก็จะใช้เจ้าสีชมพูนี้เหมือนกันค่ะลงที่ช่วง ขอบตาด้านล่างตรงที่มันเป็นถุงออกมานะคะ เบาๆค่อยๆใช้น้อยๆก็พอนะคะ การลงแบบนี้เนี่ยมันจะทำให้ตาเราดูลึกแล้วก็มีมิติมากขึ้นแล้วก็ดูโตมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ จากนั้นลงเป็น Liquid Eyeliner นะคะ พัดสักนิดนะคะให้มันหมาดๆหน่อย ก่อนค่อยลืมตา นี่พิมก็เขียนเส้นบางมากๆนะคะเพื่อให้มันดูเป็นธรรมชาติ ประมาณเท่านี้ ตอนที่ต้องสิ่งที่ทำตอนนี้คือมองกระจกมองตรงนะคะแล้วดูว่าหางของสองข้างที่เราเขียนมันเท่ากันหรือเปล่า อย่างพิมพ์พิมพ์ไม่ต้องการให้มันดูแบบแมว <laughs> เพราะเราอยากจะแต่งแบบธรรมชาติมันก็เลยจะฟลิกตรงปลายแค่นิดเดียวนะคะ สองข้างพอๆเท่าๆกันประมาณนี้ แล้วก็จะใช้ แปรงหัวเล็กๆแบบนี้นะคะ จุ่มลงในอายแชโดว์สีดำ เพื่อที่จะเซตสักนิดหน่อย ทำให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นด้วยนะคะ ดูฟุ้งๆ สิ่งที่พิมจะทำต่อไปนะคะ ก็คือใช้ glitter แบบนี้นะคะ ที่เป็นแบบ glitter liner นะคะ เป็นสีทอง หัวแปรงมันจะเล็กๆแบบนี้เลยนะคะ บางทีเนี่ย เวลาที่เราจะใช้นะคะ เราต้องใส่แปรงเข้าแบบนี้แล้วก็หมุนอย่างนี้นิดนึงเพื่อให้หัวแปรงเนี่ยมันเก็บสี glitter ขึ้นมานะคะ ไม่งั้นบางทีเนี่ยสี glitter ที่มันติดขึ้นมามันจะน้อยมากเกินไปจนทำให้เราทาแล้วไม่ค่อยติดนะคะ อันนี้เนี่ยพิมลองใช้ไปแล้ว สามสี่ ครั้งนะ ปรากฏว่าก็คือ มันติดสวยดีนะคะ สีสวยมันก็ปิ้งกระปิ้งตลอดทั้งวัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่ามันจะไม่ค่อยยอมแห้งนะคะ มันแห้งช้ามากเลย พิมก็ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรหรือว่าเป็นเพราะว่าพิมผิวตรงช่วงใต้ตาเนี่ยทา eye cream เยอะหรือว่าอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ แต่เมื่อวานนี้ตอนที่ทานี้นะคะ ก็คืออยู่ทั้งวัน แล้วก็ดูสวยไปว่ายน้ำกลับขึ้นมาก็ยังโอเคนะคะ อะไรแบบนี้เพราะว่าเราต้องการใช้สีสันน้อยแต่เราอยากให้ดูแบบว่านะกิ๊บเก๋นิดนึงนะคะเดินไปเอ๊ะอะไรเป็นแวบๆนะคะ พิมทาที่แนวขนตานะคะพิมไม่ได้ทาเข้าไปที่แนวเอ่อเส้นน้ำตาเพราะว่าเส้นน้ำตามันบอบบางเกินไปที่จะรับ อะไรประเภทนี้ได้แล้วถ้าเกิดว่ามันกระเด็นเข้าลูกตาไปเนี่ยนะคะมันก็อาจจะทำให้แสบและระคายเคืองได้ค่ะ ค่อยๆเติมสีไปนะคะ นะคะถ้าเกิดว่าเจอหน้าจริงๆพิมพ์ตอนนี้คือมันก็จะเห็นแบบกระปิ๊งกระปิ๊งกระวิบกระวิบอะไรอย่างนี้นะคะทั้งๆที่เครื่องสำอางมันดูน้อยมากๆต่อไปนะคะพิมพ์จะลงเป็น volume lip base ที่ริมฝีปากทิ้งไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปลงลิปสติกทีหลังนะคะตอนนี้คือเหมือนกับเตรียมให้มันแบบได้มีโอกาสเออซึมซับลงไปสักนิดนะคะแล้วก็ระหว่างนี้ใช้แป้งนะคะในการ set primer และเซตเครื่องสำอางต่างๆคือเวลาไปเที่ยวแบบนี้เนี่ยพิมมักจะไม่ค่อยลงรองพื้นหรือไม่ลงคือพูดตรงไม่ลงรองพื้นเลยเพราะว่าพิมรู้สึกว่ามันหนาแล้วก็เวลาไปไหนมาไหนเนี่ยพิมชอบใส่แว่นกันแดดนะคะบางทีใส่แว่นกันแดดถ้าเกิดว่าลงรองพื้นแม้แต่หนานิดเดียวเนี่ยมันก็จะแบบดูเป็นคราบตรงนี้นะคะพิมก็เลยไม่ไม่ลงครีมเอ่อรองพื้นเลยนะคะ แต่จะใช้เป็นแป้งแทนส่วนแป้งที่ใช้อันนี้เนี่ยก็จะเป็นแป้งฝุ่นอัดแข็งธรรมดาไม่ได้เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ จากนั้นปุ๊บตัดขนตาค่ะ ดึงขึ้นนิดนึงนะคะ จากนั้นใช้มาสคาร่าอันโปรดของพิมอย่างของพิมแต่กรณีนี้พิมก็จะใช้เป็นมาสคาร่าที่ผสมไฟเบอร์นะคะเพื่อที่ว่ามันจะได้ ไฟเบอร์แล้วก็เป็น waterproof ด้วยมันจะได้โฮให้ความโค้งของขนตาเนี่ยอยู่ได้ทั้งวันนะคะแล้วก็เวลาไปเล่นน้ำเนี่ยมันจะไม่แพนด้าลงมาเลย จะไม่ละลายลงมาง่ายๆคือเรียกว่าขนาดใช้เมคอัพรีมูเวอร์แบบที่เป็น oil ยังไม่ค่อยอยากจะออกเลยนะคะถ้าเกิดแค่โดนน้ำธรรมดาเนี่ยก็ถือ ยากมาก ขั้นตอนสุดท้ายของลุคนี้นะคะคือใช้เจ้า convertible color อันนี้นะคะที่ทาแก้มไปตอนแรกมาลงที่ริมฝีปากค่ะ นอกจากใช้สีนี้แล้วเนี่ยพิมก็จะยังใช้ลิปกลอสนะคะ ที่เป็นสีชมพูออกนมๆนิดนึงนะคะเพื่อจะทาทับแล้วจะดูแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะดูฉ่ำมากๆเลยนะคะอันนี้ก็จะแปรงแบบนี้ เวลาที่ทาลิปแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดคุณอยากให้ดูแบบออกแนวเกาหลีหรือดู soft แล้วหวานมากขึ้นนะคะ วิธีทำก็คือให้ทาลิปกลอสเนี่ยค่ะลงมาจนถึงเส้นที่เป็นช่วงต่อระหว่างริมฝีปากกับผิวหนังนะคะ แล้วก็แบบเกลี่ยให้มันดูเบลอๆนิดนึงนะคะ ก็จะดูหวานมากขึ้น เท่านี้เองนะคะลุคนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ พร้อมที่จะไปเที่ยวสวนสัตว์ไปเดินดูไดโนเสาร์หรือไปดูปลาได้แล้วนะคะ มีตากระปิบกระปิบนะคะ ดูแบบว่าเป็นอะไรที่ธรรมชาติมากๆเลย แต่ก็ไม่โทรมนะคะ แล้วก็ยังแบบเขาเรียกไงดูหวานมากเลย ปกติพิมไม่ค่อยจะแต่งลุคเลยหวานๆแบบนี้นะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามชมกันจนจบแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ